ตอนปิดท้ายอันนี้ตอนปิดท้าย
อ๋อ
อ้าวอันนี้ไม่เอาแรกเหรอมาเปิดเลยจ้า
อ่า
นี่ไง ก็ไปเอาถามที่
อ่ะเขาเรื่องเรา
เอาเรื่องไปบ้านมุกดาก่อน
อ่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวเตรียมตัวไปเที่ยวกันเนาะ
ครับไปกับ
เก็บกระเป๋ายัง
เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ
ต้องไปหวัดดีพ่อแม่เขาหรือว่าไง
ไปกับพี่นิวหนวดครับ
รายการอะไรนะครับ
โอ้ย
เราเปิดนี่เราบอกให้เปิดอ่ะ
บทสดไม่มีครับ
ไอ้สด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 ไม่มี
อ๋อ
จริงๆไปใครไปใครไปใคร
สดแรง ครับก็มีมุกไปด้วยครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ไปบ้านในหมงครับเป็นรีสอร์ทของ
คือไปรีสอร์ทของมุกดา
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมานี่ไปครั้งแรกเลยมั้ย
ครั้งแรกฮะครั้งแรกครับครั้งแรกที่คือจริงๆเราอยากไปอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้ไปก็เลยโอเคเราก็ขออนุญาตพี่นิวผู้เป็นเจ้าของรายการ พาผมไปหน่อยนี่
รายการขึ้น
เตรียมของแบบของติดไม้ติดมือไปไหว้คุณพ่อคุณแม่หรือยังคะ
<laughs> มีครับมีของเล่นไปเล่นด้วยครับในรายการ
จริงๆมีแฟนคลับอยากให้เราสองคนไปบ้านในหมอกันนั้น
นานมากนานมากนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับทั้งได้เจแฮไปด้วย
พอตอน
นี่แล้วบอกว่ามีคนไดคัดด้วยนะไดคัดรูปเธอกับมุกดาแล้วก็อยู่ในบ้านในหมง
เยอะมากเยอะมากครับเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรูปเดี่ยวรูปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไดคัทไปอยู่คู่กันไปอยู่ในบ้านในหมงอยู่เล่นกับน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมีการหาข้อมูลก่อนหน้านี้ว่าบ้านเขามีกิจกรรมอะไรให้เล่นไหมหรือว่าไปนอนเฉย
อะไรนะ
ๆก็เป็นรีสอร์ท
เออรีสอร์ท
มีครับมีไม่ว่าจะเป็นเล่นน้ำกับน้องหมา แล้วก็นั่งพูดคุยกันจริงๆในรีสอร์ทมันมีของเล่นเยอะมากครับเราต้องไปดู
แล้วอย่างเจ้าของรีสอร์ทอย่างมุกดาเขามีแนะนำอะไรเราบ้างไหม
มีครับในส่วนของการวาดภาพอะไรเขาจะสอน
พอคนรู้ปุ๊บเขารู้ว่าเออเราไปฝากเนื้อฝากตัว
ถ่ายรายการนะ ไปเยี่ยม
แล้วจริงๆมีแอบฝากไหม
มุกดาเนาะมีตื่นเต้นไหม
ความหน้าความ
ความหน้าความตาตื่นเต้นไหมคะ
ครับผม ก็ดีครับเดี๋ยวตอนนี้มันยังไม่เกิดนะ เนี่ยมันยังไม่เกิดอารมณ์แบบนั้นเดี๋ยว ลองไปดูก่อนหน้างานว่ามันจะเป็นยังไงครับ
เราเขินหูแดงเหมือนกันนะ
มันตั้งแต่อยู่ข้างบนแล้วฮะ
อ๋อ
ร้องเพลงแล้วคนเยอะมันก็หูแดง
อ่า
ไม่เกี่ยวกับมุกเนาะ
อ่ะตัดเข้ามาดราม่าตัดเข้ามาดราม่านิดนึง
อ๋ออันนี้คือคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
อันนี้คือ
ฝั่งนางฟ้า
<laughs>
อันนี้ devil
เรื่องดรา
อ่ะดราม่านิดนึง
เราคุยแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะ
เหมือนน้องโดนถล่มเยอะเหมือนกันว่าแบบกรณีแบบล่มเรือตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้ติดตามตรงนี้บ้างไหมลูก
ครับ ครับผม เห็นใจครับผมเห็นใจแล้วสงสารลูกมากๆเพราะช่วงเราก็มีให้กำลังใจไปทางเขาแล้วเพราะว่าก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นไม่อยากให้คนไปรุมว่าเขาซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอย่างเงี้ยครับคือเราก็ให้กำลังใจไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
มุกดาว่ายังไงบ้างคะหลังจากเราให้กำลังใจเขา
คือมันก็ต้องมีมันก็หน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยที่คนเข้าไปว่าเขาโดยที่ยังไม่ได้รู้สายปลายเหตุว่ามันคืออะไร
อืม อืม
คนก็ค่อนข้างเข้าไปว่ากัน
แล้วจริงๆเรื่องราวมันคืออะไรคนพิเศษที่น้องพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย
น้องมีหน่อย คือ คือเราหรือคือใครหรือยังไง
จริงๆแล้วผมว่าเขาเป็นคนสวยน่ารักแล้วน่ามองและมีเสน่ห์มากๆแล้วเป็นคนเก่งและคนดีมากๆมันไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายๆคนจะเข้ามาให้ความสนใจเขาอยากเข้ามาจีบอยากเข้ามาพูดคุยกับเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม จ้ะ อืม อืม
ไม่แปลกครับเพราะว่าไม่แปลก
ครับ
ทีนี้คน
แสดงว่า เราก็เป็นห่วงความรู้สึกเขา
ห่วงครับห่วงเพราะว่าคือมันเอ็นไปทางที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง
อืม
บางคนก็ว่าเขาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ไปในทิศทางที่ว่าคบหลายคนนู่นนี่นั่นอะไร
อืม
ประมาณมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นคืออยากให้มองกว้างว่า
มัน
เขาสามารถมีเพื่อนได้เยอะมากๆที่อยู่ในช่องเราก็ดีอยู่ต่างช่องก็ดีเพื่อนเขามีทั้งเป็นไปได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายสามารถเป็นเพื่อนกันได้พูดคุยกันได้การที่เขาบอกว่ากำลังคุยอยู่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะกำลังจีบอะไรกับใครอยู่เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันให้คำแนะนำปรึกษากันเหมือนกับที่เราแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการทำงาน
อืม อย่างประเด็นนี้มันทำให้ฐานแฟนคลับเข้มมุกอะไรมันหายไปมันแตกลงไหมหรือยังไงไหมครับมองกลัวกลัวจะเป็นอย่างนั้นไหมเออ
แยกบ้านแยกบ้าน
ไม่ครับไม่
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจทั้งในบ้านของเข้มและบ้านมุกและบ้านเข้มมุกอะไรเงี้ยทุกคนจะเข้าใจ
อืม จ้ะ อืม
ในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
มุกนอยมากไหมกับเรื่องนี้เท่าที่เราเจอมาสัมผัสมา
ก็มีบ้างครับเขามีนิดหน่อยครับ
อืม ร้องไห้ไหมร้องไม่ถึงขนาดร้องไห้
อ่ะ <laughs> ยังครับยัง
มีปลอบไหมครับปลอบ
ส่วนใหญ่ก็ให้เป็นกำลังใจครับให้กำลังใจ ส่วนใหญ่ให้กำลังใจ
แสดงว่าเรามั่นใจในตัวเราแบบว่าคือเขารักเราสองคนด้วยแบบว่าด้วยความเข้าใจจริงๆตรงนี้
ฮะอย่างที่บอกเมื่อตั้งแต่แรกๆเลยทุกคนเข้ามา รักเราในเรื่องของผลงานมาก่อนในผลงานและกระแสก็ตามมาแล้วทุกคนก็เริ่มลุ้นขึ้นมาเรื่อยเพราะฉะนั้นแล้วฐานหลักๆของเราคือทุกคนมาจากละครของเรามาจากโซ่เวรีครับแล้วมันผมก็เลยมั่นใจในตัวทุกคนว่าทุกคนยังพร้อมที่จะเชียร์เราแล้วก็เข้าใจเราทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นมุกหรือผม
มีได้คุยกับผู้ใหญ่ไหมคะเพราะว่ากระแสมันมาแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในฐานะที่เราเป็นคู่จิ้นแล้วมีข่าวว่าเราคุยกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ต้องเข้ามาแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกให้ตั้งใจทำงานกันเพราะว่าเราก็ยังอยู่ในวัยของการทำงานเพราะทั้งมุกและผมก็ยังอายุยังไม่ได้แบบว่ายังไปถึงจุดที่เราต้องไปโฟกัสเรื่องความรักตอนนี้เราก็มีละครด้วยกันแล้วก็พร้อมที่จะทำงานของเราทุกเรื่องออกมาได้ดีไม่ว่ามุกจะคู่ใครหรือว่าผมจะคู่ใครเราก็ต้องตั้งใจทำงานไปก่อนดูโฟกัสที่เรื่องงานไปก่อน
แกมรู้สึกว่าเป็นแรงกดดันไหมเพราะความเป็นคู่จิ้นเออแล้วชีวิตส่วนตัวเออมันโยงใยกันไปหมดแล้วคนมาโยงแบบเนี้ย
ไม่ฮะคือจริงๆแล้วเราดูแลกันเป็นครอบครัวมาตั้งแต่โซ่เวรีแล้วครับ
อืม
เราดูแลกันให้คำปรึกษากันไม่ว่าจะเป็นผมพี่หนิงพี่ต่อหรือว่ามุกดาเอง
อืม
เราให้คำปรึกษากันที่ดีมาตลอดเราอยู่กันเป็นครอบครัวมาตลอดเพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่เกิด คำว่าอึดอัดหรือเกิดคำประเด็นคำถามในใจของเราตลอดเราไม่มีครับเราก็ดูแลกันไปเรื่อยๆเจอกันเรื่องไหนเราก็ดูแลกันไปอย่างนี้ดีกว่า
เออ อาจจะคู่แข่งเยอะ
ฮะ
เราสู้ไหมฮะสู้ไหวไหมเพราะคู่แข่งมันเยอะหัวใจมันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
จริง เราไม่ได้เข้ามาแข่งกับใครอยู่แล้วฮะเราไม่ได้เข้ามาแข่งกับใครอย่างที่บอกครับว่าเราเข้ามาเป็นครอบครัวกันเรามีอะไรเราปรึกษากันเราก็มีข้อบกพร่องที่มุกมองเห็นเรา
อ๋อ จ้า ครับ
แต่ละคนก็มีข้อบกพร่องของตัวเองที่สามารถแนะนำให้กันได้พูดกันได้ตรงๆได้
อืม
ต่อไปนี้มันกลายเป็นว่าเราจะต้องแบบระวังมากขึ้นไหมในการให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
ยังเหมือนเดิมเลยครับยังเหมือนเดิมเพราะมุกก็
อืม
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมให้สัมภาษณ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมยังดูแลกันเหมือนเดิมเพราะเราต้องเจอกันอีกในระยะที่ยาวมากๆในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเจอกันแล้วก็เราก็ยังเหมือนเดิมดูแลกันเป็นปกติอะไรเงี้ยครับมีอะไรที่เราสามารถช่วยได้เราก็ช่วย
เท่าที่คุยตอนนี้มุกดาเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็เป็นฝ่ายโดนเนาะ
ผมเชื่อว่าหลังจากวันนี้จะดีขึ้นนะ
เออ อาอยากจะฝาก
จริงเขาจริงๆมันประเด็นมันไม่ได้มีอะไรเลยครับไม่มีอะไรเลยฮะก็มุกก็ผมเชื่อว่าเขาก็คงเข้าใจเขาคงเข้าใจแล้วทุกคนจะเข้าใจ
อืม อืมฝากบอกอะไรคนที่อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าดราม่ากันอยู่ตอนนี้เออ
ครับ ฮะ เอ็นดูพวกเราเนี่ยครับผม
<laughs>
เอ็นดูพวกเราฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำงาน
อ่า อืม
ด้วยครับ
เรือไม่ล่มนะเรือยังไม่ล่ม
ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆตามกระแส
เออแล่นเร็วเลย
แรงลมแล้วก็แรงคลื่นเราก็ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อย
<laughs> จ้ะ เออ
ต้อนรับคนช่วยพายอีกไหมครับ
แต่เราก็มีแรงใจเนอะ
ๆฮะ
เออ
ก็มีแรงใจเนอะ
ครับก็มีแรงใจก็ช่วยกัน
ยังพายให้พายกันต่อได้เนาะ
ครับผมพายคนละข้างไปด้วยกันนะ
พายกัน อืมจ้ะ
พอคนแรงเชียร์เยอะๆเราบ้างเนี่ยอยากขอกองเชียร์บ้างไหม
ฮะ กองเชียร์เชียร์ต่อไปเราอย่าแผ่ว
อ่า
เราอย่าแผ่ว อย่าแผ่วอย่าแผ่วเราก็เชียร์กันช่วยกันดูแลกันครับ
อ่า
แล้วทุกคนช่วยกันพายกันต่อไป
พายกันต่อไปทุกวันนี้เขาติดเทอร์โบให้กันแล้วนะ มีจังหวะน่ารักน่ารัก เรือมันแรงฮะ
โอเค
หวานๆก็ดูแล
ครับ
ไม่ถามละคร
จบแล้วฝั่งนู้นโอ้ฝั่งนู้นโอเคเนาะ
ไม่ถามละครเหรอ
เอาละครด้วย
อ๋อละครละคร
กำลังจะเปิดแล้ว
ครับผมเร็วๆนี้คือผมมี ละครครับเปิดไปแล้วนะครับผมเผาขนครับเล่นกับการ์ตูนนะครับผมแล้วก็เรื่องที่เรากำลังจะเปิดเร็วๆนี้กับมุกดาก็เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับอยากให้ทุกคนร่วมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับทีมเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซครับ
โอเคเนาะขอบคุณนะคะพี่แกมินเสิร์ตลูก